ป้ามิลค์ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มิวมาถ่ายงานที่โรงแรมแถวกรุงเทพนะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้มันโควิดใช่ไหม แล้วก็จะแบบว่าเขาจะลดค่าห้องอะไรเงี้ยค่ะ มิวก็เลยจะพามาดูเบื้องหลังห้องที่ถ่ายงานนะคะ ว่าสมน้ำสมเนื้อช่วงโควิดมากๆนะคะ คือจะให้ดูรอบๆห้องนะคะ จะรีวิวห้องพักประมาณนั้นค่ะ ว่าช่วงนี้ห้องถ่ายงานว่าถูกแล้วดีมีที่แถวกรุงเทพนี่เอง อันนี้ก็หลังจากแบบว่าถ่ายงานเสร็จแล้วเนาะ แล้วมิวก็เลยแบบว่ากำลังจะพักแล้วค่ะ เลยจะให้ดูรอบๆว่าโอเคมากนะคะ คือช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากออกมาพักแบบอยู่ห้องอยู่บ้านเหงาๆ ก็มาได้นะคะ ลองดูแบบว่าพวก Agoda อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันแบบว่ามีโปรโมชั่นนะคะ มิวว่าช่วงนี้ก็จะคุ้มมากๆ ซึ่งช่วงนี้มิวก็จะแบบว่าออกมาเพราะว่ามันล็อกดาวน์แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเบื่ออยู่ห้องแล้วอะก็เลยออกมาถ่ายงานข้างนอกบ้าง คืออ่างสวยเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ชอบ แต่ก็แบบว่าอยากให้มีราคาแบบราคาดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าด้วยเศรษฐกิจคนก็ต้องแบบว่า save เงินกันเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ โอเคมากๆเลยห้อง เหงาอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ เดี๋ยวมาแวะทักทายใหม่ EP นี้ไปก่อนนะคะ คิดถึงจังเลยอย่าลืมกันนะ ฝากช่องทางอื่นติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้มิวก็จะมี OnlyFans ค่ะ ที่แบบว่าทำเพิ่มเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีแค่เฟซ IG ทวิต แล้วก็กลุ่ม LINE แต่ช่วงนี้เหมือนกับด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้คนก็เหมือนกันเริ่มน้อยลง มิวก็เลยเริ่มจะมาทำ OnlyFans แบบว่าจะแบบว่าเต็มรูปแบบแล้ว ยังไงก็ฝากด้วยนะคะที่ OnlyFans มิวติดตามได้ทางช่องทางทวิตเนาะ เพราะว่าช่องทางนั้นมันจะสามารถโปรโมทง่ายกว่า ยังไงฝากด้วยนะคะหนุ่มๆค่ะ เป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนะ คิดถึงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ เดี๋ยวพักผ่อนเผื่อนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ